ครับวันนี้ช่องคิวมิ้นเมอร์แฟมิลี่
อันนี้มาที่ไหนคะ
ที่โตเกียวพลาซ่า
เอาอยู่โตเกียวพลาซ่าขอนแก่นนะคะ อันนี้ จะเป็นบรรยากาศภายนอก ตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะ เรามา ร้านจะเปิดอยู่ที่ 10 โมงปิด 2 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไร สะพาน นี้จะเป็นบรรยากาศภายในนะคะ ของเยอะมาก ตอนนี้ร้านยังไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักเราจะเข้าไป นี่บรรยากาศคนจะรีบวิ่งเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เห็นแต่ในรีวิว นี่คนวิ่ง ไปกันค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศภายในโตเกียวพลาซ่านะคะ คือคนวิ่งเข้ามาหอบของเยอะมาก เห็นแต่ในรีวิว เพิ่งเคยมาเจอของจริง นะคะ แต่ว่าสินค้าก็ราคาถูกนะคะ อย่างเช่นหม้อใบนี้120 บาท 150อุ้ยถูกมาก นะมีแต่สินค้าถูกๆเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าอันอื่นแพงไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สินค้าก็จะค่อนข้างมีหลากหลายนะคะ พวกนี้ก็ตัวละ30 บาท 50 บาท ราคาก็ถือว่าไม่แพงนะคะ โอ้เยอะมาก ส่วนเมยกับมิ้นอยู่ทางนู้นนะคะ ได้อะไรก็ไม่รู้ โอเคค่ะ 80 บาทของเล่นกล่องใหญ่ <laughs> คือของเล่นเด็กนะคะ 10 บาท 20 บาท เยอะมาก อันนี้คือพี่คิว พี่คิวได้อะไรลูก โอ้ยไม่เอาค่ะอันนี้ปืนไม่เอาค่ะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นพี่คิวกับพี่มิ้นน้องเมยไม่ไปไหนเลยนะคะ อยู่แต่ตรงนี้เลย จะเลือกเลยค่ะ อันนี้จะเป็นโซนแก้วนะคะ ใบละ10 บาทหมดเลย <laughs> โอ้ ถูกมาก อันนี้ก็จะเป็นแก้วเป็นพวกนี้นะคะ มีแต่10 บาทเลย มีแต่สวยๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นนะคะ นี่จะเป็นถ้วยเล็กๆ น่ารักนะคะ ถ้วยชา 5 บาท จานก็จะ5 บาท 2 บาทก็มีนะคะ <laughs> แต่ก็ไม่รู้จะซื้อไปทำอะไร แต่ว่ามันก็น่ารักดี5 บาท สินค้าถูกมาก ถูกจริงๆ ตรงนี้5 บาทนะคะ อย่างละ5 บาท อันนี้5 บาท นี้จะเป็น10 บาท คือใครเปิดร้านแนะนำมา ซื้อของน่ารักน่ารักแบบนี้ไปตกแต่งได้เลย น่ารักมาก 10 บาทเองค่ะทุกคน โซน
ไอ้น้องมาดัดได้ญี่ปุ่น
ของ เล่นของใช้อู้มีทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่อยากได้ญี่ปุ่นจริงอ่ะ ไง
จักรยานก็มีนะคะ ตู้เก่าฝั่งนู้น ตู้เก่าโซฟา
น้องไม่ได้
อันนี้ของน้องเมยได้อะไรคะ
ฝุ่น
โอ้โห ของน้องเมยได้ของเล่นเยอะแล้วนะคะ คนเยอะมาก เห็นแต่ในรีวิวมาจริงๆแล้วคือมัน
น้องไม่ได้ของ
น่ามา เดี๋ยวต้องมาอีกรอบ2รอบ3รอบ4นะคะ โอ้น้องเมยได้เยอะเลยนะคะ พวกช้อนพวกกรรไกรตะแกรงพวกนี้ก็มีนะคะ นี่จะเป็นพวกนี้ก็มีราคา10 บาท20 บาทเองนะคะ เยอะอยู่ เป็นสินค้า เยอะมาก เครื่องอะไร เครื่องทำเบียร์ <laughs> จะมีเครื่องทำน้ำแข็งใสก็มีนะคะ250ราคาถูก โอ้ยหม้อโถนี่น่ารัก50 บาท เยอะแยะเลย ใครที่กำลังมองหาสินค้าญี่ปุ่นแนะนำเลยนะคะ มาที่นี่เลยค่ะ โตเกียวพลาซ่าค่ะ
น้องไม่ซื้อของเล่นไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย